สวัสดีครับทุกคนอยู่กับการ์ตูนแคทในช่อง PhotoExE กันอีกแล้ว มาสี่คลิปติดเลยเนี่ยทีเนี้ย โอ้ทำคลิปอย่างเยอะอะ ก็วันนี้ผมจะเอาสัตว์ประหลาดมา วี เอส บ้านนะครับยูฮู เราก่อตั้งบ้านนะก่อน ก็คือปีศาจต้นไม้ที่เจอเมื่อกี้นี่เอง ไปดูกันเลยว่าผมสร้างยังไง เราจะสร้างเป็น อืม นี่ไม่ใช่เรียกว่าบ้านนะเนี่ย สร้างเป็นอะไรดีเนี่ย โอ้ทำเป็นอะไรดี อืม นี่ไม่ใช่บ้านนะเนี่ย วี เอส กำแพงเลยกว่า เราสร้างกำแพงไว้ปกป้องสัตว์ประหลาด ผมไม่ต้องทำแล้วแหละ เราอะสร้างอะไรดี นี่สร้างบ้านเสร็จแล้ว โอ้ ดีจริงเลยนะ หรือว่าเออ เราจะตกแต่งให้มันเป็นเศรษฐีอ่ะ เศรษฐีคือเป็นสีทองอย่างเดียวเลยเนี่ย เศรษฐี เศรษฐี ไม่ต้องอะไรมากหรอก แค่นี้ก็ได้เดี๋ยวคลิปมันนานเกินไง ว่าสูงเท่ากับสัตว์ประหลาดที่จะมาโจมตีบ้านหรือเปล่าก็คือปีศาจต้นไม้ หรือว่า ที เอช นั่นเองนะครับทุกคน โห ยิ่งใหญ่ไม่เท่า treehead เลยเนี่ย โหตัวอย่างสูงอ่ะ ว่าเราจะรอดเอาผมจะรอด เอาผมจะรอดไหมเนี่ย บ้านพังแน่นอนถ้าเกิดมันเหยียบบ้านแล้วเนี่ย มาอันดับแรกขึ้นลิฟต์ เปิดขึ้นลิฟต์เออ ลิฟต์นี่ช้ามากขึ้นไปเลยดีกว่า ง่ายดี เราจะให้มันโจมตีบ้านเราหรือยัง เริ่ม ไปแล้ว โอ้โห ปีได้เหรอเนี่ย โอ้มันขึ้นมาได้ โอ้โห ไม่น่ารอดนะ คือไม่รอดอ่ะ ไม่มีอะไรพังแสดงว่าบ้านนี้รอด เอาบ้านนี้รอด บ้านนี้รอด อันนี้ทุกคนให้ผ่านไหม บ้าบ้านนี้ ทุกคนให้ผ่านหรือให้ผ่าน ถ้าเป็นผมอ่ะ ผมให้สิบเต็มสิบเลยก็แล้วกันนะ นี่ไง จะเป็นออฟฟิศ นะครับทุกคน ท่านผู้ชม ว่า ที เอช จะพร้อมบุกบุกได้ไหม อันนี้คืออันสุดท้ายแล้วนะ ที เอช นายเตรียมบุกได้เลย เดี๋ยว เดี๋ยวต้องตัวเล็กก่อนนะ ตัวเล็ก เราจะโจมตีออฟฟิศเราได้ไหมโอ้ตัวใหญ่เท่า จะโจมตีออฟฟิศได้เราได้ไหม ถือว่าปลอดภัย มาแล้วเติมโจมตีแล้วตอนนี้ อ้าว สนใจหน่อยสิ ไม่ทำอะไรเลยอ่ะไม่ทำลายบ้านเลยเนี่ย อุตส่าห์ให้มันมาโจมตีบ้านอ่ะ หรือว่าจะเห็นเราเป็นพวกเดียวกับมันอ่ะหรือว่ามันจะเป็นเออมันอาจจะเป็นพวกเดียวกันกับพวกการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ย ขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน สวัสดีครับ